ครับมาดูการเปลี่ยนลุคนะครับของ Jared Leto นะครับกับการที่โกนหนวดโกนเครานี่จะหล่อเหลาขนาดไหนครับ
Jared Leto has moved from the Dallas Buyers Club to the very exclusive club of Oscar winners.
เอาละนะครับไว้หนวดไว้ เคราเป็นหนุ่มมาดเซอร์มา นานหลายปีนะครับ
The actor wins the Academy Award for Best Supporting Actor for his portrayal of an
นักร้องสุดเซอร์นะครับ จาก 30 Seconds to Mars นะครับแล้วก็เป็นนัก
HIV-positive transgender woman in the film Dallas Buyers Club.
แสดงหนุ่มเจ้าของ รางวัลออสการ์ด้วยสำหรับ Jared Leto นะครับ
Leto had to go through a major body transformation for the role, Instagramming the progress for his followers, including this picture of him in full character, and even a picture of his eyebrows he had to have waxed off.
ไหนดูซิว่าจะ หล่อขนาดไหนเขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นหนุ่ม มาด clean ลุคสะอาด สะอาด สะอ้านเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่ง เจเรตเองนะ ครับก็ได้ repost รูป ถ่ายจาก
So with that sacrifice, along with his acting talent, it definitely seems like
Twitter ของ David Ayer นะ ครับ พร้อมกับ เขียนแคปชั่นเอาไว้ใต้ภาพว่า miss my beard already นะครับก็แปลว่าเนี่ยเขาเริ่มคิดถึงเคราหนวดเคราของตัวเองแล้วนะครับคุณเห็นชัดยังชัดยังนะครับคือเขาอะ
the Oscar is well-deserved.
จำเป็นที่จะ ต้องโกนหนวด
Plus, who doesn't like a guy who brings his mom as his date?
นะครับเพราะ ว่าเขาจะรับบทนำเป็นโจ๊กเกอร์
Sure, Leto might be a lead band member in 30 Seconds to Mars, but we bet that he'll want to
นะครับ สุด ยอดวายร้ายคู่ปรับตลอด กาลของแบทแมนครับ
โอ
stay and
ในภาพ ยนตร์เรื่อง
้
celebrate his win on Earth for a while.
Suicide Squad นั่นเองที่ มีกำหนดลง
Jared Leto can probably beat you in a contest of weirdest gift ever received because a fan once sent him a severed ear.
โรงฉายเนี่ยนะครับปี 2016 ครับซึ่งเขาจะ ต้องโกนหนวดเคราจนเกลี้ยงหมดเลยนะครับผมก็ต้องสั้นลงกว่า
Seriously, the 30 Seconds to Mars singer tells a British radio station
เดิมด้วยซึ่ง การโกนในครั้ง นี้สาวๆชอบนะ
that one of his more committed and
เออ
เขาบอกว่าเอ้ยมันดูสะอาดมันดูเนียบ
passionate fans sent him their severed appendage with a note saying, "Are you listening?"
ดี นะครับผม ถ้าเกิดว่า เราจำกัน ได้ เนี่ยตัวเจเรตเองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นสุดล่ำผอมบางจนบางทีเนี่ยมีน้ำมีนวลเจ้าเนื้อขึ้นมานะครับโดยในภาพยนตร์เรื่อง Dallas Buyers Club เนี่ยนะครับเขาเนี่ยลงทุนลดน้ำหนักมากกว่า 30 ปอนด์เพื่อสวมบทบาทนะครับเป็นเรยอนนะครับที่เป็นกระเทยแปลงเพศที่ติดเชื้อ HIV และเขาบอกว่าสวมบทบาทได้เยี่ยมมากจนกระทั่งสามารถคว้ารางวัลออสการ์ตัวแรกมาครองได้สำเร็จครับ
Even if people's ears do. Actor for his portrayal of an HIV.
คิดว่าหล่อทั้งคู่คนละแบบ
ใช่ไหม
อืม
แต่มันความมันเสียดายไงมันแบบแต่หนวดเคราแป๊บเดียวมันก็ยาวแล้วแต่ผมเนี่ยสิ
อ๋อถูก แต่นั่นแหละเนอะชอบยังไงก็ชอบ โอ้โห